สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในตอนนี้ครับ ผมจะมารีวิวไมโครโฟนร้องและพูดในงานแสดงสดจาก เอ เค จี แต่ว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะมันเป็นไมโครโฟนที่มีพ่อครับ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ยกูตาย คืออย่างนี้ ไมโครโฟนตัวนี้ครับ มีชื่อรุ่นว่า ดี ห้า ซี ครับ ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นเคยกับ เอ เค จี ดี ห้า อยู่แล้วเนี่ย ดี ห้า เป็นไมโครโฟนร้องและพูดสำหรับงานแสดงสดจาก เอ เค จี ที่ผลิตออกมาเป็น สิบ ปีและได้รับความนิยมมากๆด้วย ดังนั้นครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะรีวิว ดี ห้า ซี คู่กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วก็มี ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของมันเข้ามาด้วยครับ เรามาดูเรื่องของวัสดุกันเลยดีกว่าครับ คือมันไม่ต้องพูดอะไรมากอะนะ เอ เค จี เนี่ยถ้าเกิดเป็นไมโครโฟนร้องและพูดเนี่ย มันจะเป็น Universal Design หน้าตาเดียวกันตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพง ตัว body งานสีเนี่ยผมไม่มีอะไร complain เลยครับ เป็นไมโครโฟนที่สามารถใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันแน่นอน ตะแกรงเนี่ยอันนี้ผมชมแล้วชมอีกครับ เราใช้มือเนี่ยบีบลงไปให้ตายยังไง มันไม่ให้ตัวเลยครับ ดังนั้นอย่าหวังว่ามันจะบุบตามแรงบีบเลย ทีนี้ครับเมื่อเราหมุนตะแกรงออกมาครับ ตะแกรงข้างในเนี่ยครับเราก็จะเห็น voice ที่มีหน้าตาเหมือนกับตัว เอ เค จี ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของมันเลยครับ แต่ ดี ห้า ซี กับ ดี ห้า เนี่ยจะต่างกันที่สี แคปซูลของ ดี ห้า ซี เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้า ส่วน ดี ห้า ธรรมดาจะเป็นสีแดงครับ Voice Microphone หรือแคปซูลทั้งสองตัวเนี่ยมันก็จะมี shock mount รองรับแรงกระแทกที่มาจากสายมาจากการจับไมค์แล้วก็แรงสั่นสะเทือนต่างๆ ส่วนอุปกรณ์เสริมครับที่มากับตัวของมันด้วยและใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน มันก็เหมือนเดิมครับ มีตัวไมโครโฟน มีคอจับไมค์แล้วก็สองผ้านั่นเองครับ อันดับต่อไปครับเราจะมาดูสเปคกันครับ โดยเราจะเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันก่อน ความแตกต่างระหว่าง ดี ห้า ซี กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ ก็คือการตอบสนองความถี่นั่นเอง ตัว ดี ห้า ซี จาก เอ เค จี เนี่ยครับสามารถตอบสนองความถี่เสียงเบสเนี่ยลงลึกได้ถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์ เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ทีนี้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะห่างกันถึง สามสิบ เฮิรตซ์ แล้วมันน่าจะเห็นผลชัดเจน ผมจะต้องแจ้งก่อนนะครับว่าถึงแม้มันจะลงได้ถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์ ก็จริง แต่หูของเราเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยินถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์ หรอกครับ อันนี้อันที่หนึ่งเลยครับ อันที่สองครับ พื้นที่หน้าตัดของตัว voice หรือ diaphragm microphone ดี ห้า ซี เนี่ย มันก็ไม่ได้สอดคล้องอะไรกับความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ เท่าไหร่นัก พูดง่ายๆครับ มันรับได้ แต่มันจะมีพลังหรือมีมวลที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ เนี่ยให้เราได้ยินหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ส่วนเรื่องของเสียงแหลมครับแน่นอนครับเก็บรายละเอียดได้มากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อยู่ที่ประมาณ สองพัน เฮิรตซ์ ก็คือ ดี ห้า ซี เนี่ยจะอยู่ถึง หมื่นเจ็ดพัน ส่วน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยจะ หมื่นห้าพัน มีนัยยะสำคัญครับ ทิศทางการรับเป็น cardioid เหมือนกันมีความไวที่สูงกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ดี บี โวลต์ต่อปาสคาล ทนความดังสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ดี บี average แต่ในกรณีนี้ครับผมจะไม่ร้องว่าโอ้โหสูงจังเลย เนื่องจากว่าในคู่มือเนี่ยครับเขาได้remark เอาไว้ข้างๆกับไอ้หนึ่งร้อยหกสิบ ดี บี average ว่ามันเป็น calculate ครับ นั่นหมายความว่าค่าที่ได้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการซิมขึ้นมาหรือการคำนวณเทียบอัตราส่วนขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยค่านี้จะเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นค่าในอุดมคติ ซึ่งเราก็ต้อง remark ตรงนี้เอาไว้ครับ ทีนี้ครับเมื่อเรานำมาเทียบกับ ดี ห้า ธรรมดาบ้างครับ ซึ่งเป็นพ่อของมัน ดี ห้า ซี ครับ การตอบสนองความถี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดไปกับพ่อของมันพอสมควรครับ เพราะว่าตัวของมันเนี่ยรับความถี่ต่ำเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์แต่ตัว ดี ห้า ธรรมดาเนี่ยครับมันรับได้แค่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ต่างกันถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์อันนี้มีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับคือเรื่องของการตอบสนองความถี่ในเสียงแหลมครับ ความถี่สูงของ ดี ห้า ซี เนี่ยเก็บรายละเอียดได้น้อยกว่า ดี ห้า ประมาณ สามพัน เฮิรตซ์ซึ่งถือว่าใน range ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าคุณหูดีมากพอก็ฟังรู้เรื่องละครับ ความไวเท่ากันครับ การทนความดังสูงสุดอันนี้อย่างที่ได้บอกไปครับสำหรับ ดี ห้า ซี เนี่ยไอ้หนึ่งร้อยหกสิบ ดี บี average อย่าไปดูมันครับ เพราะว่ามันเป็น calculate เป็นเลขคำนวณนะครับ ส่วนของ ดี ห้า เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดี บี average เนี่ยที่เปอร์เซ็นต์ ที เอช ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นค่าจริงถือว่าสูงครับ อันดับต่อไปครับเราก็จะมาดูเรื่องของการตอบสนองความถี่กันบ้างครับ ถ้าเราดู ดี ห้า ซี คู่กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก่อน เราก็จะเห็นเลยครับว่า ดี ห้า ซี เนี่ยมันมีความแปลกประหลาดในย่านความถี่ต่ำครับ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถตอบสนองความถี่ลงไปได้จนถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์แต่เราก็จะเห็นเลยครับว่ามันเริ่มมีการ roll off ตั้งแต่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ด้วยซ้ำครับ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเราเอาข้อมูลตรงนี้มาคิดร่วมกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยเสียงน่าจะอุ่นน่าจะหนา มีเนื้อมีพลังมากกว่าอย่างแน่นอน แต่เมื่อเราพิจารณาที่ สองพัน เฮิรตซ์ขึ้นไปครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่าเทรนด์ในการยกความถี่เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แต่ว่ามันยกน้อยกว่าครับ มันก็ไม่ได้สูงเท่ากับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ในหลายความถี่ดังนั้นครับ เราก็จะสามารถคาดการณ์ได้เช่นเดียวกันว่า ถึงแม้ว่า ดี ห้า ซี เสียงกลางแหลมและแหลมเนี่ยมันจะเด่น แต่มันก็คงจะไม่ได้จัดเท่าไหร่นักนั่นเองครับ แต่เมื่อเรานำมาพิจารณาคู่กับไมโครโฟน ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของมันครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เอ เค จี ดี ห้า ซี เนี่ย เบสน่าจะน้อยกว่า ดี ห้า อย่างแน่นอนละ แล้วก็ส่วนที่เหลือครับถึงแม้ว่าลักษณะของ curve เนี่ยจะต่างกันอยู่บ้าง แต่ว่าการ boost ของมันครับก็อยู่ในช่วง range ที่ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนัก และเราก็คาดหวังได้ครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยในช่วงกลางกลางแหลมแล้วก็แหลม จะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ไม่ถือว่าเยอะครับ มาทำการทดสอบกันเลยดีกว่าไหมครับ อันดับที่ หนึ่ง ครับ เราจะมาทดสอบ proximity effect ของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซี กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับออกมาครับที่ระยะประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับออกมาครับที่ระยะประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขณะนี้ครับผมอยู่คู่กับไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซึ่งเป็นรุ่นพ่อของ เอ เค จี ดี ห้า ซี ครับ เรามาเริ่มทดสอบ proximity effect ของ เอ เค จี ดี ห้า กันเลยดีกว่าครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ สองจุดห้า นิ้วถึง สาม นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเราก็มาทำการทดสอบ proximity effect ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนการทดสอบต่อไปก็แน่นอนล่ะครับ คือ plosive หรือเสียงพรึบของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซี นั่นเองครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ อันดับต่อไปเป็นการทดสอบ plosive หรือเสียงพรึบของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน plosive ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ Off Axis Coloration ของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซี ซึ่งเป็น cardioid เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด และ ดี ห้า จะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับต่อไปอีกครับที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ส่วน off axis coloration ของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า จะเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับลูกของมันซึ่งก็คือ ดี ห้า ซี เรามาชมกันเลยครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาเรื่อยๆที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ มาดู off axis coloration ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่ง เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับต่อไปอีกครับที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่ง เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาเรื่อยๆครับที่ตำแหน่ง สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ เรามาดู Handling Noise ของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซี กันเลยครับ เนื่องจากไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า มันใช้ตัว shock mount หรือตัวกัน Handling Noise เหมือนกับ ดี ห้า ซี ซึ่งผมทำไปก่อนหน้าทุกประการ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไมโครโฟนตัวไหนจะสามารถป้องกัน Handling Noise ได้มากกว่ากัน มาเริ่มกันเลย Handling Noise ของ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ อันดับต่อไปเราจะมาทดสอบ Transient Response ของไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ซี ซึ่งเป็นที่มาของความกระชับ หรือความคมชัดโดยที่ไม่บาดหูกันครับ G T G G T G แม้ว่าไมโครโฟนทั้งสองตัวเนี่ยจะเหมือนกันถึงอย่างไรก็ตามครับ ผมก็ต้องทำการทดสอบ Transient Response ของ เอ เค จี ดี ห้า อยู่ดีครับ G T G G T G ความกระชับฉับไวหรือความคมชัดของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ G T G G T G และท้ายที่สุดครับผมจะเงียบให้คุณฟัง noise ครับ แล้วก็เสียงบรรยากาศที่ได้รับมาจาก เอ เค จี ดี ห้า ซี ครับ และผมก็จะเงียบให้คุณฟัง noise จาก เอ เค จี ดี ห้า และเสียงบรรยากาศครับ และผมจะเงียบให้คุณฟัง Self Noise แล้วก็เสียงบรรยากาศจาก Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Proximity Effect ครับ ไมโครโฟนที่มี Proximity Effect สูงที่สุดก็คือไมโครโฟน เอ เค จี ดี ห้า ครับ ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของตัวนี้นะฮะ ไอตัวนี้ ดี ห้า ซี นี่ไม่ได้สูงสุดนะฮะ ดี ห้า ซึ่งเป็น Super Cardioid เนี่ยจะสูงสุด ประเภทที่ว่าสั่งได้เลยแหละครับ ถ้าเกิดว่าต้นเสียงอยู่ชิดไมโครโฟนเบสมาแน่นอนครับ กลางต่ำมาแน่นอน แล้วก็มาเป็นลูกๆด้วยครับ ไม่ได้ขุ่นไม่ได้มัวเหมือนกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แต่ทีนี้ครับอันดับที่สองเนี่ย ถ้าคุณฟังเพียงอย่างเดียว คุณอาจจะคิดว่า เอ เค จี ดี ห้า ซี ตัวนี้ซึ่งเป็นพระเอกน่าจะมา แต่ว่าผมไปเปรียบเทียบ amplitude ในซอฟต์แวร์ Analyzer ครับ ปรากฏว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด สูงกว่า แต่ว่าความถี่ที่มันไปเกิด proximity effect เนี่ย มันบวมที่กลางต่ำมากกว่าต่ำครับ จนหูของเราเนี่ย ตีความว่ามันค่อยกว่านั่นเอง ดังนั้นเราก็ต้องยกที่ สอง ให้กับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด และที่ สาม ครับ ค่อยเป็น ดี ห้า ซี ครับ อันดับต่อไปครับคือการทดสอบ plosive ครับ การทดสอบ plosive เนี่ยครับไมโครโฟนทั้ง ดี ห้า ซี และ ดี ห้า ต่างทำงานได้ใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันจนกระทั่งเราถือว่าเป็น margin of error นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สังเกตดีๆ มันก็ไม่ได้ต่างและก็ไม่ได้มีผลอะไรอย่างชัดเจนด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเสียงพรึบเนี่ยยังแพ้ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อยู่ดีครับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ยืนหนึ่งในกรณีนี้ครับ ส่วน off axis coloration เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยเราต้องคุยกันนานหน่อย ถ้าเกิดเราพูดถึงระยะ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศา แน่นอนล่ะครับว่าไมโครโฟนที่เป็น cardioid อย่าง เอ เค จี ดี ห้า ซี ตัวนี้ แล้วก็ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ย มันก็จะ roll off ก็คือเสียงจะค่อยลงช้ากว่าครับ ช้ากว่า เอ เค จี ดี ห้า ซึ่งเป็น super cardioid ครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมองในเรื่องของ coloration ความผิดเพี้ยน หรือมีความถี่ใดหนีไปก่อนชาวบ้านเขา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ coloration ตรงนี้ความผิดเพี้ยนตรงนี้น้อยที่สุดครับ แล้วก็ค่อยโผล่ขึ้นมาในฝั่งของ เอ เค จี ทั้ง สอง ตัว เราก็จะมาดูต่อครับที่เรื่องของ handling noise handling noise เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ผิดคาดสำหรับผมมากครับ ไมโครโฟนที่มีเสียงเกิดจากการจับเสียงสายเสียงขาตั้งไมค์แรงสั่นสะเทือนต่างๆ ที่น้อยที่สุดครับ อันดับที่ หนึ่ง เลยครับ คือ เอ เค จี ดี ห้า ซึ่งถือว่าผิดคาดแล้วก็น่าแปลกใจพอสมควรครับ คือปกติแล้วเนี่ยไมโครโฟนที่มีทิศทางการรับแบบ super cardioid handling noise เนี่ยมันจะกันได้น้อยกว่าไมโครโฟน cardioid เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แถมตอนที่ผมเอานิ้วเขี่ยตัว voice microphone ดี ห้า และ ดี ห้า ซี ดูตอนถ่ายรูปเนี่ย ความยืดหยุ่นของตัวซับแรงกระแทกหรือแรงสั่นสะเทือนมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามครับที่น่างงกว่าคืออันดับ สอง ครับ <laughs> อันดับ สองเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเป็นไมโครโฟนตัวนี้ครับ เอ เค จี ดี ห้า ซี ไม่ใช่ มันเป็น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ งงหนักกว่าเดิมไหมอะ คืออย่างนี้ เสียงสายอะเสียงสายตกพื้น เสียงสายกระแทกพื้น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ดังกว่า ดี ห้า ซี ดังกว่า ดี ห้า ครับ แต่ว่าเสียงที่จับ body ไปมาเนี่ย ด้วยความทึบของตัว เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ทำให้มันชนะ ดี ห้า ซี ครับ แล้ว ดี ห้า ซี ก็เลยไปอยู่ที่ สาม นั่นเอง ทีนี้ครับหลายคนก็คงจะทักท้วงผมมาว่า เฮ้ยคุณโต ตอนคุณโตถอดไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ออกจากคอจับเนี่ย เสียงมันดังกว่านะ ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้คอจับไมค์ที่ผมใช้กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ในตอนนั้นเนี่ยครับ มันไม่ใช่คอจับตัวเดียวกันครับ อันนั้นเนี่ยต้องยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยครับ <laughs> แล้วก็เรื่องต่อไปครับคือ transient response ครับ Transient response เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ฟังค่อนข้างยากระหว่าง ดี ห้า ซี และพ่อของมันก็คือ ดี ห้า แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราเนี่ยดู impulse response ของไมโครโฟน ชัดเจนครับ ดี ห้า ซี เนี่ยเฉือน ดี ห้า ไปเล็กน้อย ความกระชับของเสียงครับ ความคมชัดที่ไม่บาดหูของเสียง ดี ห้า ซี ชนะ ดี ห้า นิดหนึ่งครับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด รั้งท้ายเสมอครับ เราจะมาดูเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่าครับ เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยผมต้องขอบอกเลยครับว่า ผมรู้สึก เคารพแล้วก็ซูฮก engineer ของ เอ เค จี มาก อ่ะ เอารูปขึ้นมา และนี่จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมจะสรุปบุคลิกเสียงของไมโครโฟนโดยอิงกราฟ ถึงแม้ว่าเราจะทำการทดสอบแล้วก็ตามครับ อันดับที่หนึ่งครับ ผมอยากจะให้คุณดูตั้งแต่ สองพัน เฮิรตซ์เป็นต้นไปครับ ก็คือเลข สองพัน ขยับไปทางขวาของตารางนะครับ คุณจะเห็นเลยครับว่า ดี ห้า ซี และ ดี ห้า จาก เอ เค จี เนี่ย มันมีการยกและลดความถี่ที่แตกต่างกันประมาณหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามครับ ความสูงของการยกเนี่ย มันแทบที่จะมีค่าใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับ ผมสงสัยมากเลยครับว่าทำไม เอ เค จี เนี่ยถึง voicing ไมโครโฟนทั้งสองตัวนี้ก็คือ ดี ห้า และ ดี ห้า ซี แตกต่างกัน แม้ว่ามันจะแชร์หน้าตาและเลขรุ่นเดียวกันก็ตาม ฮึม ถึงกระนั้นเถอะครับ ตอนทดสอบเนี่ย ความแตกต่างของคุณภาพเสียงมันแทบไม่มีเลยใช่ปะฮะอันนี้แหละครับคือชาญฉลาดมากครับ คืออย่างนี้ ไมโครโฟนที่เป็น supercardioid เนี่ย มันจะเป็นที่รู้กันครับว่ามีมิติที่พุ่งหน้ามากครับ พอมันพุ่งหน้ามากๆเขาเนี่ยหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียงมันบีบ พอเสียงมันบีบเนี่ย เราก็ชอบพูดว่าเสียงมันอั้น หรือเสียงมันฟังแล้วอึดอัด หรือมันเป็นโทนสาย dark เวลาที่มันมีปัญหาแบบนี้ครับ ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะ boost ความถี่สูงเพิ่มขึ้นมาครับ ให้มันไปไกลมากขึ้น เก็บรายละเอียดความถี่สูงได้มากขึ้น จึงเป็นที่มาไงครับว่า เอ เค จี ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของไอ้นี่ ตอบสนองความถี่ไปได้ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ทีนี้ครับ พอเขามาทำ ดี ห้า ซี ซึ่งเป็น cardioid ถ้าเกิดยังคงการตอบสนองความถี่แบบเดิมอยู่ ซึบซับซึบซับกระจายเลยครับ ก็เลยใช้วิธีที่ว่าลดลงครับให้มันไปจบการตอบสนองความถี่แถวแถว สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองครับ ชาญฉลาดมากนะครับ พอเรามาดูในย่านเบสบ้างครับ ย่านเบสของ ดี ห้า ซี เนี่ย มันลงไปได้ถึง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว แต่มันเริ่มที่จะ roll off ประมาณ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ เมื่อเทียบกับ เอ เค จี ดี ห้า roll off ที่ สองร้อย เฮิร์ตซ์ครับ แต่ตอนที่เราทดสอบกันเนี่ย คุณจะเห็นเลยครับว่า เอ เค จี ดี ห้า มันมีเบสนะ แล้วเบสเนี่ย มันมาเยอะกว่าตัว ดี ห้า ซี ตัวนี้ด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่า Super Cardioid ไมโครโฟนจะมี proximity effect สูงกว่าอยู่แล้วครับ ทีนี้เนี่ยถ้าต้องการให้ไมโครโฟนเนี่ยมีความใกล้เคียงกันอีกเนี่ย อ๋อ ก็ง่ายครับ ขยายการตอบสนองความถี่ให้มันลงลึกไปอีกนั่นเอง นี่คือการแก้ปัญหาอันชาญฉลาดของ เอ เค จี จริงๆครับ คือปกติแล้วเนี่ยผมเคยเห็นแต่ไมโครโฟน สอง ตัว ซึ่งใช้ดีไซน์เดียวกัน ตัวหนึ่งซูเปอร์ ตัวหนึ่ง cardioid กราฟแทบไม่ต่างเลย แต่เสียงต่าง อันนี้กลับกันครับ กราฟแม่งต่าง แต่เสียงเนี่ยคล้ายกันมากๆเลยล่ะครับ ดังนั้นครับไมโครโฟน ดี ห้า ซี ครับ ผมบอกตามตรงเลย มันเป็นไมโครโฟนที่มีเนื้อมีหนังประมาณหนึ่งครับ แต่ไม่มากเมื่อเทียบกับ ดี ห้า ซึ่งเป็น super cardioid มีเสียงแหลมครับที่ไม่ได้พุ่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ซึบๆเหมือนกับ ดี ห้า ซึ่งเป็น super cardioid ส่วนเสียงกลางเนี่ยใกล้เคียงกัน และด้วยความที่ว่ามันเป็น cardioid ครับ เสียงมันจะเปิดกว้างมากกว่ามิติมันจะไม่ได้พุ่งหน้าเหมือนกับ ดี ห้า ซึ่งเป็นพ่อของมันครับ ทีนี้ครับไมโครโฟนตัวนี้จะเหมาะกับใคร ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ดี ห้า มา ถ้าคุณอยากจะถามผมว่าแล้วจะซื้อ ดี ห้า ซี เพิ่มดีไหม ผมบอกเลยครับว่าความแตกต่างเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากครับ ไมโครโฟนทั้งสองตัวเนี่ยถูกทำมาให้มีบุคลิกเสียงใกล้เคียงกันที่สุดอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ในข้างต้น แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาจากลักษณะของสภาพแวดล้อมการใช้งานเช่นว่า คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ดี ห้า ตัวเดิมของคุณซึ่งซื้อมานานแล้วเนี่ยใช้กับผู้พูดหรือใช้กับนักร้องที่ขยับซ้ายขยับขวาซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วมันหลุดบ่อยๆ ดี ห้า ซี น่าจะเป็นทางออกที่ work ครับ หรือว่าคุณไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้เสียงดังอะไรมากมาย คุณอยากจะได้ไมโครโฟนที่เป็นโทนเปิดกว้าง ไม่อยากได้เสียงแหลมที่พุ่งซิบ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 ก็ลอง ดี ห้า ซี ดูครับ อันดับสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอขอบคุณ เอ็ม ไอ Engineering จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายไมโครโฟนของ เอ เค จี อย่างเป็นทางการสำหรับการเอื้อเฟื้อไมโครโฟนให้ผมนำมาทดสอบในครั้งนี้ด้วย ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะลอง ดี ห้า และ ดี ห้า ซี สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านหลังต่อจากนี้เลยครับอ๋อลืมไปเลยครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ตัว เอ เค จี ดี ห้า ซี ตัวนี้ครับ ผมได้มาเป็นเวอร์ชันมีสวิตช์ครับ มันจะมีรุ่นที่ไม่มีสวิตช์ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่า สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยครับ ตัวที่มีสวิตช์จะแพงกว่าครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ